พาหุงสหัสสมติเนนิสสาวุทันตังคิริเมขลังอุทิตโคลัตเสนมาลังทานาทิธัมมวิชินาชิตวามุนินโททันเตระสาภวตุเตชยมังคลานีมาลาติเรงกมติโยนิตัสสะพรันติงโคลัมปนารวกมะขมะคาพยาคันคันเตสุทันตวิชินาชิตวามุนินโท ทันเตระสาภวตุเตชยมังคลานินาราคิเลงขจวรังอติมาตโปตังทาวากิจากมัสนีวสุธารุนันตังเมตัมพุเสกวิชินาชิตวามุนินโท ตันเตระสาภวตุเตชยมังคลานิอุคีตคาตมติหาตสุธารุนันตังทาวันติโยจนะปะทังคุลิมาละวันตัง อิทธิพิสังกตมโนชิตวามุนินโททันเตระสาภวตุเตชยมังคลัง กตวานกาธมุตลังอิวคาปินิยาจินจายทุทวจนังชยกายมาเชสันเตนะโสมวิชินาชิตวามุนินโท ตันเตระสาภวตุเตชยมังคลานิสาจังวิหายมติสาจกวาทเกตุงวาทาปิโลปิตมนังอติอันทปูตังปัญญาปฏิปชลิโตชิตวามุนินโท ทันเตตสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันทพุทธกังวิโพธังมเหเทงปูเทนะเทระพุทธเกนะตมมาปยันโต เยทูปเทสวิชินาชิตวามุนินโททันเตตสาภวตุเตชยมังคลานิทุกาหติสิพุทธเกนะสุทัตปหาพรหมพรหมังวิสุทธิวิชุติเมธิกาลิทานัง ญาณาคเทสวิชินาชิตวามุนินโททันเตระสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลากาคทาทายโยวาจโนทินาทิเนสเตมทันติเอกวานานิกวิวิธานิจุปาตวานิโมขังสุขังอธิกเมยนโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโทหิตายสาปปานินางปุเรตวาปารมีสาปาปาโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวาเชนะโหตุเม โหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยาโมเลสากยานังนันทิวานันตโนเอวังตวังวิชโยโหวิชยาสุชยมังคะเลอปราชินปัญญเลเกสีเสปทวิโมคะเลอภิเสเกสาภพุทธานังอาปาปะโตปโมทติสุนังคตังสุมังคลังสุปาภาตังสุโหติตังสุรโนสุโมโหโตจะสุเรนพระมมจาริสุปัต ทวาปทาคินี กาย กัมมังวาจากัมมังปทาคินีปทาคินีมโนกัมมังปณิพิเตปทาคินีปทาคินานิกตวานรพันตเตปทาคินี ภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพ พุทธานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเต